มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
อะไรอะไรก็จงตื่นตื่นแท้
จักจักมันกระตุกกระตุกเนี่ย นี่พี่น้องพี่น้องปรากฏนี่
เฮ้ย
เออ ครับได้เวลาก็ออกหากินคือเก่าแล้วครับเล่สายล่าครับ พาลูกพาเมียไปหว่านแหคือเก่าแล้วครับนี่ครับ ทางไปก็บ่ไกลนะครับประมาณ สองสามร้อยกิโลเอ้ย สองสามร้อยเมตรนี่แหละครับนี่มาฮอดแล้วก็จมคาถาแล้วก็โยนก้อนดินเลยนะครับ นี่คือการทำมาหากินของผมนะครับ หว่าน ลงไปลงเตรียมสิหว่านนะครับย่องย่องลงไป เหยียบบักหอย <laughs> โอ้ยดีว่าบาดตีนสามสองหนึ่ง จ้า หว่านแล้วนะครับโอ้ยหอย
มาลุ้นกันพี่น้อง
มาลุ้นกันครับ
มันถึงเรื่องที่ไหน
หืม ต้องมีปลาอยู่พี่น้องมีปลาอยู่ ครับ
อยู่ครับ
โอ้โหพี่น้อง
ปลาขะแยงครับ
นี่
โอ้โห
นี่ปลาปลาขาวนะครับเป็นปลาจอก แล้วก็ ปลากดปลาขะแยงนะครับนี่ครับโอ้บาดแรกก็แหกมาเลยนะครับนี่ครับ โอ้เสียหลายอยู่ครับนี่ครับ มาลุ้นบัตรสองกันครับเป่าคาถาให้คือเก่าแล้วครับ ตุ้ม ย่องย่องย่องลงไปคือเก่า สามสองหนึ่ง จาก มักตะวันเฮียแตกนี่แหละครับ ลุ้นลุ้นกันครับ ครับ นี่พี่น้องพี่น้องโอ้ เต็มเผาเฮียเลยครับโอ้ขาวออกหลากขึ้นมาเลยครับโอ้ยปลา พี่น้องเลยเป็นตะสะออนบ่นี่มีพวกปลาจอกปลาหักกล้วย มีหอดปลากดนะครับโอ้ มันหมานอีกแล้วครับ นี่ครับมาปลดปลาก่อนโอ้ยพี่น้อง อืม ต้องเอาไปก้อยไปปิ้งเลยนะครับนี่ครับ อือหือ นี่ปลากระแยงเป็นปลากระแยงโคนะครับบ้านผมเอิ้นปลากระแยงโคนะครับเนื้อมันสิหลายกว่าปลากระแยงข้างไร่นะครับนี่ครับ มีพวกปลาจอกนะครับ ขามมา อีกฝั่งหนึ่งครับวานบัตร บัดนี้โยนลอด พุ่มไม้นะครับไม้นี่เป็นหมายลับบ่มีไผเห็นบ่เคยมีไผวานจังซี่นะครับ ผมมองมึงแล้วเออข้างล่างมันมีหม่อง วานใดผมก็สิไปวานนะครับ สิมาลุ้นกันว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ครับมุดเข้าใต้อุ้มเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวสิวานได้อย่างลำบากมุดเข้าไป ค่อยๆนะครับเดี๋ยวปลาเขาสิตื่น สวดลงไปแล้วครับนี่ โอ้ย แหของ นี่ครับมาลุ้นกันครับ จึกจึกจึกในแหจังสิ โอ้ต้องเป็นปลาใหญ่ครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วโอ้เป็นปลากดใหญ่ครับเป็นกะปลากดเหลืองนะครับโอ้ปลากดแนวนี้แซ่บนะครับเอาไปหนึ่งไปต้มยำก็แซ่บนะครับนี่ครับ โอ้ย ปลาขะแยงปลานี่เต็มเลยครับหมานอีกแล้วครับ มาปลดปลาก่อนครับนี่ครับ อื้อหือมีแต่ไซส์สวยๆสงสัยเหยื่อหมูต้องเขาแล้วครับนี่ปลากดเขาฟังแล้ววันนี้ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปเหยื่อหมูลงอยู่นะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปเลยนะครับนี่ นี่ครับโอ้โหปลากด นี่ก็เป็นหมายอีกหม่องนึงนะครับที่คนบ่ค่อยหว่านผมก็สิ มักหว่านหม่องที่เขาบ่ค่อยหว่านกันนะครับมันจังสิมีปลาหลาย หย่องๆลงไปในน้ำนะครับเพราะว่ามันอยู่โยนก้อนดินไปไกลแห้งครับ ถิ่มแหไปแล้วครับ ไปคนละหม่องก็หม่องโยนก้อนดินเลยนะครับโอ้ หม่องเรียกปลาไปอีกหม่องนึงแต่ว่าโยนแหไปอีกข้างนึงนะครับ มันสิล่ม ลุ้นกันครับ พี่น้องพี่น้อง ยิงยักยิงยักได้แหเลยครับโอ้โหหมานอีกเที่ยว้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ หมานได้นี่ เฮ้ย
ครับพี่น้องเอ้ยปรากฏปรากฏเอาขึ้นมาพี่น้องมึงก่อนนี่
อุ้ยอะไรนั่นน่ะ เขาดูเขาดู
มึงนะครับ ห้ามพลาดห้ามพลาดนี่ เป็นพวกปรากฏนะครับ มึงกันชัดๆเลยครับนี่ โอ้ปรากฏพี่น้องเอ้ย อืม มีปลากดมีปลาสอย โอ้ปลาสอยตึงกับปลาสอยแม่ไข่ครับ ปิ้งกินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บนะครับพี่น้อง โอ้ตัวบักนี้ ปิ้งกินขิวของผมมึง มีพวกปลากดนะครับ มีพวกปลากด นี่ครับ คลิปนี้ก็ได้เพียงแค่นี้นะครับนี่ ว่าได้ปลาไปกินแลงนะครับหว่านแหประมาณสี่บาทนี่แหละครับ ได้ปลาสามสี่โลอยู่ครับนี่ครับ แก้ว